ห้าอันดับการ์ดบอสที่แพงที่สุดในเซ็นทรัลแลบมันจะมีอะไรกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมกันได้เลยครับผม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over past, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could last, I could last, and I won't all that. I know all the facts, erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious. You to hear what I'm saying. You to feel free from the chains at last, and to believe in what you got. It was.
การ์ดเบอร์ซิบับนะครับผม ทำไมต้องบอกว่าการ์ดเบอร์ซิบับถึงอยู่อันดับที่ห้านะครับการ์ดเบอร์ซิบับเนี่ยนะครับลดระยะเวลาในการร่ายนะฮะเวทมนต์ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งราคาการ์ดเบอร์ซิบับผมคาดเดานะครับอันนี้คาดเดาอยู่น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น นะครับผมถึงเอามาไว้ในอันดับที่ห้าเลยครับถือว่าเป็นการ์ดที่ ค่อนข้างที่จะมีราคานะครับพอสมควรในดันเซ็นทรัลแลบนะครับใครที่เจอตัวนี้บ่อยๆก็พยายามฆ่าให้ได้นะครับเพราะว่าการ์ดมันก็มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่จะดี ต่อส่วนประดับนะครับผม อันดับที่สี่ อันดับที่สี่นั่นก็คือการ์ดบอยตาต้านั่นเองนะครับ ทำไมถึงต้องเอาการ์ดบอยตาต้านะครับมา ให้อยู่อันดับที่สี่ฮะเพราะว่าการ์ดบอยตาต้านี่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยผม ผมเอ่อผมใส่อยู่เนี่ยมันมันได้ทั้งเก็บเวลแล้วก็ลงดันด้วยนะเป็นบางตัวนะฮะอ่ะเป็นบางเป็นบางตัวนะครับที่จะโดนคุณสมบัติของบอยตาต้าแรงนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นพวกลมกับดินเนี่ยบอสที่เป็นลมกับดินก็พอมีอยู่บ้างนะก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับแต่ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ ก็การ์ดใบนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ก็ผมก็ยกมาไว้อยู่อันดับที่สี่เลยนะครับ สำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีอีกหนึ่งใบในดันเซ็นทรัลแลบนะครับ ส่วนอันดับที่สามนั่นก็คือ การ์ดธานาทอสนะครับผม อ่า ซึ่งก็อยู่ในตัวผมอีกเหมือนกันนะครับการ์ดใบนี้นะฮะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดใบนี้นะฮะเป็นการ์ดที่ผู้เล่นหลายๆคนนะฮะอยากที่จะใช้นะครับ หรือว่าต้องการที่จะเอามาครอบครองพอสมควรนะฮะสำหรับการ์ดใบนี้นะฮะ ซึ่งคุณสมบัติของการ์ดใบนี้ก็ไม่ต้องอธิบายก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า เจาะนะครับทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นคน monster ว่าเป็นประเภทบอสนะครับเจาะทุกอย่างเลยนะแล้วก็มีคุณสมบัติพิเศษขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือสามารถเอาพลังป้องกันของเป้าหมายครับมาหารเป็น เอ ที เค ให้กับคนที่ใช้ได้นะครับ แต่การ์ดใบนี้ครับจะมีข้อเสียคือลบนะฮะ def สามสิบกับฟรีสามสิบนะตรงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่เกิดว่าเป็นซิลธนาทอสเนี่ยก็จะลบเยอะกว่านี้นะครับซึ่งตอนนี้นะ เวลานี้ จี จี ที ยังไม่เอาเข้ามาครับ สำหรับคนที่ถือการ์ดใบนี้อยู่ครับก็ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมนะซึ่งเป็นการ์ดที่มีราคาค่อนข้างที่ตลอดนะครับราคาไม่นิ่งนะครับราคาไม่อยู่คงที่นะครับ ซึ่งราคาใบนี้ผมให้นะครับผมให้ราคาสวิงเลยนะครับตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะครับราคาการ์ดสำหรับการ์ดใบนี้นะ ผมถึงยก ไว้ให้ลำดับที่สามนะครับผมนะสำหรับการ์ด Memory of Thanatos ของเรานะครับ อ่าสำหรับการ์ดใบนี้ฮะ ก็ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ อยากที่จะมีไว้ครอบครองเนาะสำหรับการ์ดธนาทรนะฮะ ส่วน อันดับที่สองนะการ์ดที่มีราคานะครับดีนะฮะแล้วก็ แพง <laughs> มีราคาดีแพงแล้วดีด้วยนะครับผมที่คนตามหานะครับผม นะ นั่นก็คือการ์ดกรูมนะฮะอ่าการ์ดกรูมนะฮะ ซึ่งตรงนี้ใครหลายๆคนก็ อาจจะนึกภาพออกนะว่ากรูมเนี่ยคุณสมบัติมันเนี่ยไม่ธรรมดานะครับสำหรับคนที่ ผมจะว่าสายลงดันเนี่ยก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับหรือว่าสายล่าบอส ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับสำหรับการ์ด กรูมนะฮะเก็บเวลเผลอๆผมว่าเก็บเวลเนี่ยเผลอๆกรูมก็ เก็บได้นะ สำหรับ <laughs> บางบางคนที่ชอบเอาการ์ดกรูมไปเก็บเวลนี่ผมว่าก็สามารถทำได้นะครับ อ่าคุณสมบัติของการ์ดกรูมเนี่ยก็เพิ่มความรุนแรงในการโจมตีกายภาพนะฮะแก่ monster นะฮะ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะและมืดนะ รวมถึง monster ประเภท Angel แล้วก็ Demon อีกสี่สิบนะฮะ เอาง่ายๆครับการ์ดใบนี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์โดนนะฮะมืดก็โดนนะศักดิ์สิทธิ์โดนมืดโดน demon โดน angel ก็โดนนะเผ่าพวกประเภทเผ่าแองเผ่า angel เนี่ยเราอาจจะนึกภาพไม่ออกนะว่า มันอาจจะมีน้อยนะครับแต่ demon เนี่ยเยอะมากๆนะผมให้เนี่ยในเกม Ragnarok เนี่ยถ้าเป็น สายลงดันล่าบอสนู่นนี่นั่นนะฮะ คุณจะเจอบอสประเภท demon เนี่ยเยอะมากๆนะฮะโดยเฉพาะในดันเซนแลบนะฮะถ้าคุณงัดประวัติมันขึ้นมาว่ามอสอ่าบอสแต่ละตัวเนี่ย เป็นเผ่าอะไรนะฮะคุณก็จะเจอ demon เนี่ยปาไปแล้วครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วมีถามมืดด้วยมืดก็โดนแรงด้วยนะฮะการ์ดใบนี้ถึงเหมาะมากๆครับสำหรับการใช้เอาไว้เอาไว้ลงดันล่าการ์ดล่าบอสครับผมนะ ก็เป็นลำดับที่สองเลยนะฮะซึ่งราคานะครับการ์ดใบนี้นะครับ ผมให้เลยนะฮะอยู่ประมาณแสนสามถึงแสนหกเลยนะฮะก็ถือว่าแพงมากๆนะครับผมสำหรับการ์ดกูมอันเดอร์ไนท์อันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะไม่เปรียบเทียบกับดันอื่นนะผมเปรียบเทียบเฉพาะในดันเซนทรัลแลบเท่านั้นนะครับสำหรับดัน ยอดนิยมนะฮะของพวกเรานั่นเองนะฮะ อันดับที่หนึ่งนะฮะ อันดับที่หนึ่งผมบอกก่อนเลยนะว่า ถ้าไม่พูดทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันคืออะไรนะฮะ เดากันได้แล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรนะครับอันดับที่หนึ่งนะฮะ อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือการ์ด เค ดี นะครับผม <laughs> การ์ด เค ดี นะฮะการ์ด เค ดี เนี่ย ลด delay การใช้ skill ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การ์ดใบนี้ทำไมผมถึงยกมาไว้อันดับที่หนึ่งครับเพราะว่าราคาแพงมากๆครับผมการ์ดใบนี้ครับผมนะราคาเนี่ยปาไป สองแสน กว่าบาทแล้วนะฮะซึ่งราคาการ์ดใบนี้ผมให้ สองแสน ถึง สามแสน เลยทีเดียวนะฮะสำหรับใคร drop การ์ด เค ดี ใน Central Lab ได้นี่ก็ถือว่ารวยเลยนะครับผมนะเพราะว่าราคาไปไกลมากนะฮะซึ่งเหตุผลนะมีมากมายครับว่าทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้นะฮะหนึ่งเลยครับเป็นการ์ดที่หาค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ จี ที ที ของเรานะฮะผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเป็นเป็นหรือเปล่าว่ามีการ์ดใบนี้เยอะหรือเปล่าผมว่า Chaos เนี่ยคนลงดันกันหนักมากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะวนหลายๆตัวด้วยนะฮะการ์ดใบนี้ก็ไม่ค่อยออกมาซึ่งมันเจอยากกว่าธนาทอสแน่ๆครับสำหรับบอส เค ดี ตัวนี้นะฮะ ก็ผมเอาไว้อันดับที่หนึ่งเลยก็เพราะว่าราคาการ์ดเนี่ยมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากนะฮะ สองแสนถึงสามแสนเลยทีเดียวใคร drop มาบอกเลยว่ารวยมากนะฮะซึ่งราคาก่อนหน้านี้ไปหลายปีนะครับก็ราคาอยู่ประมาณ สี่แสน ห้าแสน นะครับผมนะก็ถือว่าถ้าลดมาแค่แสนเดียวเนี่ยก็คงไม่รู้สึกอะไรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะฮะณวันที่ผมอัดคลิปอยู่วันที่สิบหกเนี่ยก็ ถือว่าราคายังดีอยู่ครับสำหรับการ์ดใบนี้นะฮะใครที่ลงดันนะฮะเซนทรัลแลบนะครับผมนะก็จะมีโอกาสเจอบอสตัวนี้นะครับผมนะสามารถไปล่าได้นะครับซึ่งเลือดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสองล้านห้าหรือล้านห้านี่แหละผมจำผมจำไม่ได้นะฮะสำหรับบอสสำหรับบอสตัวนี้แต่ฆ่าไม่ยากนะครับผมก็ยกไว้อันดับที่หนึ่งเลยนะฮะสำหรับการ์ด เค ดี นะครับก็ถามว่าดีขนาดไหนฮะก็คิดเอาแล้วกันว่าคนนะฮะล่าสุดที่ผมเห็นในกลุ่ม Chaos นะครับแวบๆนะเห็นมีคนโพสต์รับอยู่ สองแสนสามหมื่น นะอันนี้คือราคารับนะฮะแต่ราคาขายอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะซึ่งใครที่มีการ์ดใบนี้ครอบครองเนี่ยก็จะใช้ skill ในการเล่นเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่ามันลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าลด delay ค่อนข้างที่จะรัว skill ได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันมากๆนะสำหรับเกมนี้ เอาละครับคุณคุณสมบัติของบอสนะเราก็พอเข้าใจนะฮะคุณคุณสมบัติของบอสเนี่ยมันก็ต้องว้าวกว่ามอนธรรมดาอยู่แล้วเนาะเออก็คือมันต้องเวอร์ไปอยู่แล้วเนาะเออลดอะไรว่าพี่ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะอันนี้ลดจัดเต็มๆเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าให้เยอะมากนะ แล้วคิดดูถ้าเกิดใครอ่ามีมีคนใส่สองใบนะอยู่บนหัวเนี่ยนะใส่ส่วนหัวส่วนแว่นเนี่ยก็ปาเข้าไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรกันเลยทีเดียวนะเรื่องลด delay นะฮะ <laughs> ลด delay ในการใช้ skill นะครับผมนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นห้าอันดับการ์ดในเซ็นทรัลแลบนะที่ตั้มสองสามเก้าเนี่ยยกมาให้เพื่อนๆนะฮะสายลงดันสายล่าล่าล่าการ์ดล่าบอสนะครับผมนะเออก็ลองเอาคลิปนี้ไป วิเคราะห์ดูแล้วกันนะฮะเผื่อจะมีกำลังใจในการลงมากขึ้นนะฮะใครที่จะปั้นตัวละครเพิ่มในการลงดันดันนี้นะฮะก็สนับสนุนเต็มที่นะฮะในการปั้นตัวละครเพิ่มในการวนดันนะครับผมนะอ่านะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะดันนี้นะฮะลงได้ทุกวันนะฮะ reset ตอนตีสี่นะครับผมนะใครจะลงตอนช่วงเวลาไหนก็ได้ครับผมนะหรือว่าใครลงทุกวันได้ก็จะดีมากๆนะสำหรับดันนี้นะครับผมนะ อ่ะสุดท้ายนี้ขอให้คนโชคดีนะครับผมนะใครที่กดไลค์ stream นี้คอมเมนต์ใน stream นี้ฮะก็ขอให้ drop การ์ดในหนึ่งในห้าใบที่ตั้มของเก้าเนี่ยยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันละกันนะฮะแล้วอย่าลืมบอกนะฮะว่าใครได้การ์ดอะไรกันบ้างแล้วครับในเซนแลบนะคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยนะ รับรองว่าไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมนะ อ่ะส่วนวันนี้ฮะพอหอมปากหอมคอฮะในการ request นะในการ์ดบอสในดันเซ็นทรัลแลบนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่นะแต่ละใบคือเป็นยังไงบ้างนะอ่ะนะผมก็ยกตัวอย่างมาไว้เพียงห้าใบเท่านั้นเนี่ยเอาแบบ peak ๆเลยนะฮะตอนนี้นะฮะหวังว่าทุกคนจะได้หนึ่งในห้าใบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะผมนะส่วนใครได้แล้วก็โชคดีไปนะฮะก็ขอให้ได้อีกนะครับผมนะไปแล้วครับวันนี้ครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับรักทุกคนมากๆครับผมนะเจอกันนะฮะวันถัดๆไปนะครับขอบคุณครับ